และตอนนี้เราอยู่ในช่วงเชฟโจเอวพริ้วตะหลิวบิน
อยู่ในช่วงเชฟโจที่ไม่มีเชฟโจ
เชฟโจ มันอยู่ไหนวะ
โจ
จะออกมาเร็วเพื่อนๆให้อภัยแล้วเว้ย
วันนี้เชฟโจติดภารกิจ
ใช่ครับไปต่างประเทศเนาะ
ครับผมไปที่ไหน
ฮ่องกง หยอกหยอกหยอกเขาติดภารกิจเออได้ข่าวอ่าครับผม
วันนี้ เราเลยเป็นเขาเรียกว่าเชฟจำเป็น
ใช่เชฟจำเป็น
เออ
ด้วยเมนูข้างหน้านี้เราบอกได้เลยว่าเราจะไม่ทำเลยครับเราจะกินกันสดๆใช่
ไม่ใช่ มันต้องทำก่อนไก่อะกินสดไม่ได้ถ้ากินสดอะมันเป็นแมว
เออต้องทำ เออ ใช่เหรอครับ
ครับ
อ่ะเราจะทำเมนูอะไรครับพี่แตง
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ของโปรดเลยอันนี้อาจจะเป็นกินแบบกินเล่นก็ได้
ครับ
กินเป็นกับแกล้มก็ได้เออกินแทนข้าวก็ได้
อ่า ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนี่ยบางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เป็นยังไง
เออก็คือ
มันคือก๋วยเตี๋ยวแห้งอ่ะ
อ๋อนึกว่าเป็นแบบว่าสวัสดีน้องไก่อันนี้คั่วไก่ไง
ไม่ไม่มีนะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
สบายดีไหมไปส่งบ้านเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ใช่อันนั้นมันจีบ
อ๋อ อ๋อจีบแบบไม่ใช่คั่วอย่างนั้นใช่ไหมอ๋อคนละคั่ว
ไม่ใช่อย่างนั้นคนละคั่วสำหรับวัตถุดิบของเรา
มีอะไรบ้างครับพี่แตง
ไก่อันดับแรกแหละเพราะเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ไก่ขาดไม่ได้แน่นอน ใช่ครับถ้ากินบนบกไม่ได้เราไปกินที่ไหนครับ
อ่า ในน้ำ กินในน้ำไปเลยลงไปเลยดำไปให้สุด
ลงกันเลย อันนั้นคนละตัวกันอ่ะโอเคมีไก่แล้วอะไรต่อครับ
อ่า ไก่แล้วก๋วยเตี๋ยวก็ต้องคู่กับเส้น
ครับผมต่อไป เอาอะไรดีอ่ะไข่ไก่
ไข่ อ่า
งวดงวดนี้เรามี
เพราะว่าเรามี
มี
เพราะว่าเรามี
มี
เพราะว่าเรามี เย้ บอกบอกแล้ว
อันแรก
เชฟบอกแล้วเราเป็นเชฟจำเป็น
แล้วไม่มีใครจับแล้วดูไม่ร่วงเลย
เออ
เออ
อ่ะเดี๋ยวผมจะโชว์ไข่ไก่ก่อน
โอเค ไข่ไก่โชว์โชว์โชว์ก่อนไก่
เออ อ่ะ นี่
ผมดูไก่ก่อน
นี่คือไข่ไก่
ไก่ครับ
เออ
เออ
กระเทียม
กระเทียมต้นหอมซอยฮะ
อ่า ต้นหอมซอย
เอออันนี้อันนี้น่าจะเป็นผงปรุงรสนะ
อ๋ออ๋อขออภัยนึกว่าข้าวคั่ว
เราไม่เราไม่ใส่ข้าวคั่วเราไม่ได้ทำ
อ๋อ ก็เนี่ยเชฟจำเป็นไง ไม่รู้ไง อันนี้อันนี้อะไรนะเนี่ย
อันนี้น้ำตาลครับ
น้ำตาล
ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับแล้วก็ซอสน้ำมันหอย
อ๋อ เอออกไก่ต้องมีคนหมักอกหักต้องมีคนใหม่
ปกติอ่ะ เออ มาโอเคครับเดี๋ยวเราแบ่งหน้าที่กันพี่แตงพ
มา ครับ
ี่ แตงกระเทียม
กระเทียม
กระเทียมก่อนเลยผมไก่เลยผมเล่นไก่เลยผมจองไก่ก่อน
นี่ผมจองผมจองกระเทียม
นี่เออ
มันมันซอยฝั่งไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ฝั่งไหนก็ได้ครับถ้าจะเป็นซอยตรงข้ามจะเป็นเลขคี่ถ้าซอยฝั่งเราจะเป็นเลขคู่
อ๋อ ใช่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 เอาต่อครับ
ใช่ใช่ใช่ เงียบครับ
<laughs> เราจะปล่อยผ่านนะ เรื่องซอยเนี่ยขอให้บอกเลยผมบอกเลยว่าถ้าเกิดถ้าผมไม่มองนะผมเนี่ยเรื่องซอยผมไม่มองก็ได้นะ
อืม เฮ้ยโหแน่นอนเฮ้ยดูดิดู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 เอาใหม่เอาใหม่ขออีกทีขออีกที
เป็นไงเป็นไง เป็นไงอ่านี่นี่นี่
ไม่มองไม่มอง
ไอ้เมื่อกี้โคตรฟุก
และเรียบเนียนด้วยนะ
เออโคตรฟุก
เออ อ่ะเดี๋ยวส่วนผมนะครับก็จะแยกหนังออกจากไก่ก่อนเพราะว่าหนังนี่เราไม่ทิ้งนะเพราะเราจะเก็บไว้ดู
จะอืมกำลังจะบอกเลยจะเอาไปฉายต่อ
หนังนี่ก็คือเราจะเอาไปทำแบบช่วยให้มันเป็นน้ำมันด้วย
ครับ
ก็ไปปรึกษาเชฟโจมาแล้วแหละว่ามันต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ไง
ครับ ครับเชฟโจบอกเวลาผมทำผมไข่ไม่แตกเลยครับ
กันนี้ก็หั่นหนังให้มันเป็นแบบว่าที่เขาทอดกินอ่ะไอถุงละยี่สิบบาทอ่ะ
อะไรอ่ะ อ๋อไอหนังไอหนังไก่หนังไก่กรอบอะนะ
เออหนังไก่ทอดอ่ะ ใช่ใช่หนังไก่กรอบฮะ
อืมถ้าเกิดที่บ้านผมดูคลิปนี้นะที่บ้านผมจะต้องแบบตะลึงตึงโป๊ะแน่เลย
และ อืมอาจจะไม่ให้เราเข้าครัวกันอีกเลย
<laughs> เพราะว่าผมไม่เคยเข้าครัว
อ๋อ เอาจริงเหรอ
จริง
เอา
เนี่ยหั่นหอมไอ้หั่นกระเทียมเนี่ยครั้งแรกของชีวิตเลยเนี่ย
เออ อืม เชฟจำเป็นไงเออโอ้โหเยอะว่ะ
อืม จำเป็นจำเป็นต้องเสียไข่ไปไหมเมื่อกี้
จำเป็นต้องเสียไข่ไป อ่ะโอเคผมหั่นไก่เสร็จแล้วพี่แตงซอยเฮ้ยได้เยอะอยู่
ซอยไปเรื่อยๆ
สับไปเรื่อยๆงั้นเดี๋ยวผมหั่น
หั่นอะไรต่อ
หั่นไอ้นี่ต่อให้เลย
อ๋อ
<laughs> ซื้อถุงมือมาทำไมวะ
เออ เออเพื่อ เพื่ออะไรครับ ให้ผมแวะ
<laughs> แล้ว
ให้ผมแวะซื้อเพื่ออะไรครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
อ่ะใส่ก่อนใส่ก่อนอ่ะอ่ะอ่ะ
ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อน เราอุตส่าห์ซื้อมาแล้ว
มันจะอับนะ
เออ เราอุตส่าห์ให้พี่แตงซื้อมาแล้วเออเราก็
เพื่อความอนามัยครับ
เพื่อความอนามัย
อันนี้ถ้าเกิดท่านดูวิธีเนี้ยท่านไปอะแดปได้นะฮะ
ใช่ใช่คือไม่ต้องไปเชื่อเราซะทุกอย่างนะ <laughs> อ่านี้ก็
โอ้โหน่ากินอ่ะ
เออดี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 แล้วก็คลี่ไว้ เรียบร้อยไหมครับของพี่แตง
เรียบร้อยครับกระเทียม
เรียบร้อยเอ้ยกระเทียมก็เรียบร้อย
เดี๋ยวเอาใส่ก่อน
เฮ้ยมันต้องคลี่ไหมวะช่างภาพ
กระเทียมมานะ
ไม่
อ๋อ
<laughs> ไอเนี่ยมันต้องคลี่ไว้ไหมหรือว่าเราไปคลี่ในกระทะ
ก็ขี้ขี้คลี่ไว้ก็ดีครับเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดในกระทะเดี๋ยวมันจะเป็นจับก้อน
ที่อ๋อ มันเออมันจะเป็นก้อนใช่ไหม
ใช่
เอางี้ใครจะลงกระทะดีกว่าใครจะเป็นคนลงกระทะ
โอ้ยผมตัวใหญ่ผมลงไม่ไหว คุณจะคุณพูดอะไรนะผมตัวใหญ่ขนาดนี้มันลงกระทะไง
อ่ะเดี๋ยวพี่แตงเขาจะเป็นคนหมักไก่นะ
ครับ อ่า
เออ
เอาแล้วเอาหนังไหมไม่เอาใช่ไหม
หนังหนังเอาไปทอดครับเอาแต่เนื้ออย่างเดียวเลย
อ๋อ
เริ่มแรกใส่พวกนี้เลยครับอย่างละช้อนช้อนโต๊ะช้อน
อย่างช้อนโต๊ะ
นี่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 
นี่ฮะเชฟจำเป็นครับเราไม่พร้อมอะไรสักอย่าง
แต่แต่
แต่จะอร่อย
เราจะเอาเยอะกว่าเดิม
อ่าเขาเอาช้อนโต๊ะ
เออ
<coughs> ด้วยเรากลัวว่าด้วยมือเราจะไม่ถึงเออ
ใช่มือเราไม่ถึง
เราก็จะเอาช้อนอีกนิดนึง
เออช้อนอีกนิดนึงเอาน้ำตาลอ่าน้ำตาลน้ำตาล
เออ นี่นี่
จัดไปจัดไป
นี่นี่ช้อนเอาบางๆครับเพราะว่าเดี๋ยวหวาน หวานเพราะหวานเดี๋ยวจะอ่าเป็นโรคตามมา
<laughs> สบายแล้วเอออ่ะอ่ะนี่นะน้ำตาลน้ำตาลอ่ะอันนั้นด้วยอันนั้นด้วยอันนั้นนิดหน่อยนิดนิดหน่อย
อันไหนก่อนฮะ อันอันผมปรุงรส
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
นิดหน่อย อ่าเอา
ผมเริ่มบางแล้วช่วงเนี้ย
อ่าอันนี้ประมาณนี้เออประมาณแบบหนึ่งหนึ่งส่วนสี่ของช้อน
อ่า เออ
แล้วเราก็โรยให้ทั่ว
แล้วแต่เราเลย
อ่า
เอออ่ะ
ต่อไป
น้ำมันหอยอ่ะ
น้ำมันหอยอันนี้น้ำมันหอยเนาะเข้มกว่า
ใช่ใช่น้ำมันหอย
น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ
เอาเต็มเต็มเลย มันจะได้นุ่มๆมันจะได้นุ่มๆเออมันจะได้นุ่มเออเหอะ
นุ่มๆ
สบายคราวนี้นุ่มเป็นซาตินเลย
<laughs>
ต่อไปไอ้นี่ซีอิ๊วขาวเอ้ยมาแล้ว ต่อไปครับก็คือคูเลคูเลให้มันเข้ากัน
อันนั้นไก่ไก่คั่วเค็ม
ไก่คั่วเค็ม
ต่อไปนี่พริกไทย
พริกไทยนะครับใส่พริกไทยไปหน่อยหนึ่ง ได้ไหม
ได้ได้
ลุ้นเราก็ลุ้นไงเอออ่า
พอมานี่
ได้เลยครับตามพี่สไตล์พี่แตงอ่าโอเคพออ๋อ
เออ จะเอา จะเอาไม่ใช่เอาไปเอาไปลบความเค็มไง
อ๋อเอาไปแล้วให้มันดูดซับเข้ามาในพริกไทยเออ
เออ น้ำกับหนังนี่มันกำลังจะทะเลาะกันอยู่นะเนี่ย
เออ
ถ้าเราลงหนังลงน้ำไม่ได้
เดี๋ยวพี่ งั้นพี่แตงคอยเอาเครื่องปรุงให้ผมแล้วกันนะเดี๋ยวผมเป็นคนลงกระทะให้
ได้ได้พี่ ได้ได้ได้
แป๊บนึงนะ
ไม่ใช่
อ่ะก่อนอื่นครับเราก็ใส่น้ำไปก่อนเพื่อที่เราจะ เพื่อที่เราจะทอดใส่หนังไก่ให้มันแบบคายน้ำมันออกมา
ใส่หนัง อ่า
เออนิดๆหน่อยๆนี่นี่นี่มีผ้าเตรียมไปพร้อมแล้ว
สุดยอด
คลุกเคล้าคลุกเคล้าคลุกเคล้า เอา
ทำไมไม่คลุกเราอ่ะ
ฮ่า
อืม โหยควันน่ากินอ่ะนี่ขนาดหนังนะเนี่ย
อืมควันน่ากิน
นี่ขนาดหนังอย่างเดียวแล้วเนี่ย
เออเอาเอาน้ำมันไก่ก่อนนะตอนนี้เรายังไม่ใช้น้ำมันพืชเพราะไม่งั้นน่ะ
ครับ
เส้นก๋วยเตี๋ยวมันจะไม่ไหม้
อ๋อ
เพราะว่าแกงไอ้ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนี่ยมันต้องให้เส้นไหม้กระทะมันถึงจะเป็น signature ของเขา
อ๋อ
อืมนี่เอาน้ำมันออกมา
อ๋อ
รอไปพักนึง
ครับ
กว่าน้ำมันมันจะออกมา
อืม ระวังมันจะดับดิ <laughs> อืม
กระเทียมมาเลยครับผม ใส่มาเลยครับ
อะไรครับ
กระเทียมอะ
<laughs> ผมได้ยินทอดกระเทียม เราใส่แบบ
เออคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน
เราใส่แบบ เออใส่เข้าไปใส่เข้าไปเอาโหน่ากิน เอาขึ้นใส่จานได้เลยครับ
โห เริ่มหอมแล้วฮะ
อ้าวไหนบอกกระเทียม ยังไง
แน่นั่นไงลืมไป
อืม
กระเทียมกระเทียมฮะแต่กลิ่นอ่ะหอมแล้วอืม
อ๋อ
ทอดให้มันออกไม่ต้องแบบเหลืองมากนะเพราะเดี๋ยวมันจะไหม้
เดี๋ยวมันจะไหม้
ใช่ ปรุงรสเดี๋ยวเรามีซอสปรุงรสต่างหาก
ครับ
ซอสปรุงรสที่มีกลิ่นกระทะ
อ่าใช่
อ่าที่มีกลิ่นกระทะไหม ไม่รู้อะไรนะผมผมก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันเออใช่เพราะว่าเราคงทำไหม้จริงๆไม่ได้เราก็เลยทำให้มันไหม้
เหรอเอ้านี่พูดจริงเหรอเนี่ย
มีนั่นน่ะ
เฮ้ย
มีไหม
หอมกลิ่นคั่วกระทะ
เออเห็นไหมหอมกลิ่นคั่วกระทะด้วยโคตรเท่เลยเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ไม่ได้โฆษณานะแต่จะเข้าก็ดี
นี่ครับไก่เรา
อ่าพร้อมแล้วครับไก่ของเรา
โอ้โห้
โอ
กินกินได้ทั้งจังหวัดอ่ะ
อืม
ผมบอกเลย
ตอนนี้เราก็เพิ่มเพิ่มไฟเป็นไฟกลางไปแล้วนะ
เพิ่มไฟไหมพี่ไม่ อ่าเพิ่มไปแล้ว
ใช่เพิ่มเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็คลุกไปเรื่อยๆให้ เขาเรียกอะไรนะมันไก่สุกใช่แล้วก็
ไก่สุกอ่ะ
มันจะพอมันแห้งๆเนี่ยมันจะได้ติดกลิ่นของกระทะไปด้วย
ได้
อืม
อ่าอ่านี่อยากให้ดูใกล้ๆโอ้มันจะกลัวเล
ดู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  เอ้ยเป็นไงล่ะ
ยเกือบเข้าตัวไปเลย
เฮ้ย
อะไรก็อะไรสะเก็ดอะไรข้างหลัง
แล้วเกล็ดอะไรวะ
เนี่ยหรือว่าถ้าใครนะทำเหมือนเรานะแล้วแบบหมดความอดทนแล้วอะ
เออ เออ
เนี่ยเอาไอเนี้ยไปกินกับข้าวไปเลยเป็นไก่กระเทียม
เนาะพอ ไม่ต้องรอเส้น
ใช่ไม่ต้องรอเต้นเลย
เอ้ยเออจริงว่ะตอนนี้มันเป็นไก่กระเทียมไปแล้วนะ
อ่ะเนี่ยเนี่ย ใช่เนี่ยตอนนี้ไก่กระเทียมแล้วเนี่ย
เออ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
โอ้น่ากินเลยเห็นไหมอ่า
แต่จริงมันหอมแล้วนะเนี่ย
อ่ะตัดมา
พร้อม
โอ้
โม
น่ากินฮะ
ไปทีละอย่าง
โม คือคืออะไรฮะ
<laughs> เคยเป็นเหมือนคำอุทานเฮ้ย
อ๋อ
ไหนบอกว่าทำกับข้าวไม่เป็นไง
ไม่เป็น
เฮ้ยโอ้โหนี่การพลิกนี่ก็รู้แล้ว
อ๋อสุดยอดแล้ว
เฮ้ยนี่แหละต้องติดอย่างนี้เลยพี่แตงต่อไป
อ๋อ
เอ๊ะเขาใส่ไข่ก่อนปรุงหรือเราปรุงก่อนใส่ไข่วะ
เราปรุงก่อนเพราะว่าไข่เราจะได้แบบ สุกๆดิบๆแบบกึ่งสุกกึ่งดิบไม่แห้งจนเกินไป
น้ำมันหอย ขาดไม่ได้ต้องใส่
ผมว่าไฟดับหรือเปล่าผมไม่ดับไม่ดับ
ไม่ดับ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  อ่ะพอพอพอเดี๋ยวหวานไป
อ่า
เราไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์นี่อันที่เราอยากจะแนะนำมากที่สุดเลยก็คือ หอมกลิ่นคั่วกระทะ
หอมเอ่ยหอมกลิ่นกระทะ
เวลาโรยเราจะโรยแบบข้างๆให้ความร้อนละลายความเค็มมันออกไป
โอ้โหเฮ้ยคุณนี่สุดยอดเลยอ่ะ
จำเข้ามา
โอ้โหผมกำลังจะชื่นชมคุณเลย ไปชื่นชมเชฟโจดีกว่า
เฮ้ยเห็นไหมเริ่มหอมแล้วเสร็จแล้วเราจะใส่ไข่นะใส่ไข่ไปเลยสามฟองก่อนเพื่อให้ไข่มันไหม้คั่วติดอยู่กับเส้น
ครับ เพราะตอนแรกมีสี่ฟองมันแตกไปฟอง ไอ้ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่หรือว่าผัดซีอิ๊วเลยตอนนี้
โอ้ยเชี่ย
ฮะ
อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
อ๋ออ๋อ เอาไม่เอาก็ออกดิ
เอ
เอาออกเอา
เปลือกเปลือกหมายถึงเปลือก
อ๋ออ๋อ
ถ่ายเชฟที่เชฟแม่งนั่งหัวเราะไปแล้ว นี่คั่วไก่ของเราเฮ้ยเปลี่ยนแล้วจะเปลี่ยนเมนูอีกแล้ว
อ่า อ่า อ่า
ขอเป็นผัดซีอิ๊ว
<laughs>
อ่าเอาไปอีกสองฟอง
อ่า
เกือบเกือบกระทะไปหมดแล้ว
เฮ้ย
อื
รุ่นนี้แล้ว
ม เออคุณ
มีข้าวไหมกูจะได้ทำข้าวผัดต่อเลย
คุณ คุณคุณเคยกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แบบไม่มีไข่แล้ว
อันนี้
อันนี้เรารอ
ปล่อยให้ไข่มันไอ้นี่ก่อนเซ็ตตัว
เซตตัว อ่า
แล้วเราค่อยคลุก
เออเขาให้มันเป็นแผ่น
อันนี้อันสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะไอ้นี่แล้ว
ไม่ฉันได้คั่วไข่
พอ
เออ
ให้มันเป็นสีสัน
โอ้โห
สวยงามอันนี้ไปโรยหน้านิดนึง อ่ะนี่เออ
เออ เออ
อ่างอ่างอ้าย
คุณคุณคุณอย่าเพิ่งทิ้งผมสิ
เออ
เออเออ
อ่ะโอเคครับจัดไปคนเลย
คนเลยเหรอพี่
เยอะ
เอ้ยเนี่ยคนคนเฉพาะไข่อ่ะ เออเนี่ยคนตีไข่มันลงไปเลย
กลายเป็นก๋วยเตี๋ยว
<laughs> ผมเพิ่งเคยเห็นเมนูที่ไม่น่ากิน <laughs> ที่น่ากินก็วันนี้แหละ ผมเลย
เราจะ สั่งข้าวมาตั้งหากไหมเผื่อเราจะกินอันนี้ไม่ได้กัน
เราเราตัดปัญหาปิดไฟก่อนเลยครับผม
พร้อมไหมครับพี่แตงเฮ้ยเราชิมก่อนไหมเพื่อความชัวร์
พร้อมไหม
เผื่อปรุงเพิ่มตอนที่มันอยู่ในกระทะ
เอาเลยพี่เอาก่อนเลย
อ่ะ คนละอัน
เออ
เดี๋ยวลองเลย
มันต้องมี
ต้องมีสักอันว่าที่อร่อยอ่ะ
เนื้อ
เฮ้ยก็หอมอยู่นะ อือหือไม่เป่าเลยเหรอ
หอมเอ่ยหอมกลิ่นกระถิน
เฮ้ยก็โอเคเออน้ำปลามา
น้ำปลาเลยนะ
ปรุงเลย
เออ
ปรุงเลย นี่พี่แตงคุกอีกทีเอา
ไม่ต้องให้เค็มมากเผื่อคนปรุงใหม่นะ
ไม่ใช่เราไป ไม่ใช่เราไปกินไอ้ที่มันจืดเข้าไป
ก็ว่าอยู่ งานงอกเลยนะ อืม
เอาอย่างไงอย่างเงี้ย
ความนี้เอาเทขึ้นหน้าได้ไหม
อย่างนี้อย่างนี้อ่าอย่างนี้ได้ได้
เอออย่างนี้ได้ไหมเอามา แม่งดู
ดู
ทุลักทุเลของแท้
อ่า เราต้องเอาเราต้องการได้ภาพไง
นี่ เออ
ผมว่าเราไปให้พนักงานดูไหมว่าเต็มสิบให้เท่าไหร่อ่ะ
ยังจะกล้า
นี่เฮ้ยอันนี้นี่แหละนี่แหละคั่วกระทะมันอยู่ตรงนี้คือจริงๆนี้เราทิ้งนะเราจะกินตรงนี้
ใช่ ใช่เรากินอันนี้เออ
<laughs>
ไม่คิดเลแต่ก็กินไม่ได้
เดี๋ยวโรยผักชีอีกนิดหนึ่ง ต้นหอมต้นหอม มา
อ่ะ
และก็ถึงช่วงเวลาที่เราลอยคอและรอคอยเฮ้ย
ฮะ รอคอย
ครับผมนั่นก็คือ
ชิมลิ้มลอง
เออ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ของเรา
ใช่ครับผม
อุ้ยมันสวยจังวะ
ใครจะเป็นหน่วยกล้าตายดีครับ อ่ะทั้งคู่แหละเราต้องรับผิดชอบเออมันเราต้องมั่นใจว่าอร่อยครับผม
ทั้งคู่แต่ นี่เราจะเพิ่มความอร่อย
ใช่เดี๋ยวหาว่าเอามาแล้วไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ด้วยพริกไทยดำเม็ด
ใช่
อืม
อ่ะใส่เลยฮะพี่แตงอ่ะ
เราใส่เลย นี่
ลองสิเปิดฝา
เอาพี่ใส่ใส่สเต็กอ่ะเออคุ้นเคยอยู่แล้ว
ใส่เออใส่สเต็ก ของโปรด
เออ อุ้ยน่ากินจังอ่ะ
อืม สุดยอดสุดยอดสุดยอดเฮ้ยออกไหมเนี่ย
มีนี่ไงขอบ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 
อ๋อ เต็มกรอบเลย
ขอบจานอยู่เนี่ยคุณ
เราใช้กบเกลื่อนหลักฐาน
ใช่ใช่
มาครับพี่แตงเรามาลิมลองลองชิมกันก่อน
ชิมลิ้มลองเออ
เออชิมลิมลองก่อนที่จะให้คนอื่นชิม
ใช่ใช่
มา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 
เอาเอาตรงเนี้ยที่มีพริกไทยนี่เนี่ยพี่
เอาไหนก่อน เออเออผมเอาไก่
เออ
ผมเอาไก่ด้วย
ต้องเส้นด้วยนะไม่ใช่ว่าเออ
ลองเส้นด้วยนะ
เพราะมันจะเข้ากัน
นี่นี่อันนี้ของผม โอ้โหควันกำลังอุ่ยๆเลย
อุ้ยอุ้ยเป็นยังไงอุ้ยอุ้ยนี่นี่ของผม
อ่าอ่ะเชียดหน่อยฮะเชีย
เชียดเชียดเชียด
ด
อืม อุ้ยอร่อยนะ
เฮ้ยดีว่ะ ผมว่าเราสองคนมันเก่งโคตรเลย
โอ้สุดยอดเลยพี่
ทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เป็นผัดซีอิ๊วได้อะ
เฮ้ยแต่แต่ผมคาดการณ์ว่าไก่อะ
เออ
ที่ผมใส่ไอ้ซอสปรุงรสไปเต็มถ้วยนึกว่าจะเค็มนะมันเข้ากันนะ
เออ ไม่เค็มเลยข้าวพอดีเลย
อืม
นี่ส่วนคนที่ อยากจะปรุงเราก็มีพวกซอสไอ้นี้
เด็กๆแบบเออ
เด็กๆมาให้เออซอสไอ้ซอสมะเขือเทศกับซอสพริกมาขอเชิญพี่ตูนแล้วก็เชฟนะเชฟเราเพิ่งทำภารกิจเสร็จมาพอดีเลย
ใช่
เรามานั่งกินด้วยกันกันเลยดีกว่า
มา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 
มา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 เอาวุธมาเลย
มาแล้วครับ
แล้วเราก็จะปิดท้ายไปด้วยการกินร่วมกันไปเลยนะถ้าชอบคลิปนี้ก็
ใช่ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe
กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย อ่ะกิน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 
ซัดเลยซัดเลย
อืม
ถ้าท้องเสียอย่าว่ากันเด้อถ้าท้องเสียอย่าว่ากันเด้อ
อันนี้ใครเอามา อ่า พวกเรา X-ไรเด้อ